อ้าวเฮ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดน่านนะคะ ที่นี่วัดพระธาตุเขาน้อยค่ะทุกคน วิวคือดีมากสูดอากาศได้เต็มปอดกันไปเลยจ้า ด้านหน้าที่เห็นนะคะจะเป็นหมอกหนาๆเลยค่ะ ตอนแรกกะว่าจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันที่นี่ แต่สุดท้ายแล้วอดค่ะหมอกหนามากเราก็ได้รูปมานะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะคะ ทุกคนเป็นบันไดค่ะ ใครไม่สามารถเอารถขึ้นมาได้ก็มาเดินขยายปอดกันหน่อยแล้ว ด้านหน้าของเราจะเป็นพระอุโบสถนะคะ บอกเลยว่าจิตรกรรมสวยมากๆ ด้านในมีองค์พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์เราไปขอพรกันเลยจ้า หลังจากขอพรกันเสร็จนะคะ เราก็มาเดินดูรอบๆวัดกันต่อเลยค่ะ ทางวัดก็จะแขวนโคมยี่เป็งไว้นะคะ ก็จะสวยแปลกตาไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็นวิหารของพระเจ้าทันใจ อาจจะเก็บรูปให้ทุกคนไม่หมดนะคะ มาเที่ยวกันเองเลยจ้ะทุกคนจ๋า เราก็เก็บมาให้ได้เท่านี้เนาะ เพราะเวลาของเราจำกัดจริงๆ รีบอะไรกันนักกันหนาเนี่ย ตรงนี้จะเป็นด้านข้างพระอุโบสถนะคะ ถ้าถ่ายรูปมุมนี้นะคะ ก็จะได้รูปแบบอาร์ตอีกรูปหนึ่งเลยนะคะ ของพระพุทธรูปด้านในโบสถ์นะคะ สวยบอกเลยว่ากระทบกับแสงไฟแล้ว เป็นเอกลักษณ์ของที่น่านเลยค่ะ สวยจริงๆ ตรงนี้นะคะ เป็นที่ขายธูปเทียนนะคะ ไว้สักการะบูชาพระธาตุเขาน้อยตรงนู้นเลยค่ะ ใครที่อยากมานะคะ มากันได้เลยนะคะ พระธาตุเขาน้อยจังหวัดน่านค่ะทุกคน ประทับใจไม่มีลืมแน่นอน ขอบคุณที่ติดตามชม